สวัสดีครับวันนี้จะขอพาชมนะครับบรรยากาศการซ้อมมวยไทย ในวันจันทร์ที่ 18 เมษายน 2559 ครับหลังสงกรานต์ค่ายแสงมรกตครับ มีชุนตะ นักชกญี่ปุ่นนะฮะเตรียมไปเมืองจีนโอ้นี่อาจารย์แชมป์ โอ้โห สังเกตอาจารย์แชมป์ครับมีความสุขในการถูกเตะ โอ้โหนี่ เป้า เอาไปจัดการแล้วเยี่ยมมากโอ้โหเยี่ยม
วันแรกครับวันแรก
วันแรกนะฮะนี่เป้านี้มีประวัติศาสตร์ของผมเยอะนะฮะก็มอบให้อาจารย์ แชมป์ไว้ จับดีไหม จับดีฮะ มาดูนู่นนะฮะ บนเวที อิคิวซัง อ๋อมีเด็กๆมาซ้อมด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นักชกหลายชาตินะฮะเนี่ย มาจากฝรั่งเศส จากฝรั่งเศส โอ้ย ฝรั่งเศส อิคิวซัง กำลังซ้อมอยู่ครับอิคิว โดมทองโดมทอง ล็อก นี่เป็นการเขาเรียกซ้อมปล้ำเข่านะครับ เพื่อประโยชน์ในการให้ข้อ แข็ง รู้จักเหลี่ยม โอ้ย นี่นักชกฝรั่งเศสครับ นี่เด็กหนุ่มจาก อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครซ้อมปิดเทอมเอ้า กระชากกระชาก ไอ้แข้งเอ้า นี่วาฮิตนะวาฮิต นักชกฝรั่งเศสซ้อม โอ้ย อีคิวซัง ซ้อมกับนักมวยฝรั่งเศสครับล็อกไอ้ ต้นศักดิ์ไงต้นศักดิ์ซ้อมกับชกลาวครับ โอ้โห หัวชนกันนิดหน่อย ย้ายมาดูทางชุนตะบ้าง ชุนตะนักชกญี่ปุ่นนะฮะ เตะซ้ายโอ้โหลูกเตะซ้าย อ้าว โอ้โหคืนแข้งอาจารย์แชมป์ ไอ้ขวารุนแรงไอ้ยา โอ้โห โอ้โหโอ้ยเบิ้ล โอ้โห หมดแล้วยังหมดแล้วยังโอ้ย หมดแล้วยัง ดีขวา โอ้เด่นเชียงขวัญ เด่น อ้าวจ่าทุยก็อยู่นะครับเด่นเชียงขวัญ ถ่ายทอดสดครับจ่าทุย
ครับ
เด่นเชียงขวัญต้องเข้ามาดูจง อ้าววันนี้จ่าทุยอยู่ด้วยครับเด่นเชียงขวัญทักทายได้นะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวเขาเข้ามาฮะ
โอเค
นี่ค่ายเรามีความสุขเหมือนเดิมผู้คนเยอะแยะเด่นเชียงขวัญ อยู่ทางฮ่องกงเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวสวิชกลับไปบนเวทีนะครับ คุณบัญชา ช่องนาว26ต้องมาถ่ายทำค่ายแสงมรกตด้วยนะ และว่างๆเชิญคุณบัญชามาซ้อมด้วยครับ เดี๋ยวขอตัวไปซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ครับโอ้ย